สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ค่ะ ได้ร่วมประชุมหารือการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาในเรื่องของการที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ นายดุสิต ลัคนาศิโรรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ร่วมประชุมการรักษาความปลอดภัยและดูแลสถานศึกษาในอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง โดยมีจ่าเอกสุวัฒน์สันวงศ์นายอำเภอห้วยยอดเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายอำเภอห้วยยอดผู้บริหารสถานศึกษาภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อรับฟังปัญหาความต้องการด้านการรักษาความปลอดภัยจากโรงเรียน พร้อมหารือการดำเนินการและมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัย ทั้งนี้ค่ะแนวทางในการบูรณาการดูแลความปลอดภัยสถานศึกษาต้องมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดและตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ทรัพย์สินให้มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องและให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปตรวจตราความปลอดภัยให้กับโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำตำบลรวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ
นอกจากนี้นะครับได้มีการขอความร่วมมือนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดสรรงบประมาณในการติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณพื้นที่รอบนอกใกล้โรงเรียนเพื่อป้องกันนะครับเหตุรวมไปถึงเตรียมในเรื่องของการเผชิญเหตุที่จะมีการจัดทำข้อมูลทั้งเบอร์โทรศัพท์ให้กับโรงเรียนและก็ส่วนราชการเพื่อใช้ในการสื่อสารหากว่ามีเหตุเร่งด่วนและก็มีการกำหนดเรื่องของการซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์นะครับภายในโรงเรียนจำนวน 3 แห่งด้วยกันเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยในสถานการณ์ฉุกเฉินและการบริหารจัดการโดยชุมชนโดยขอให้โรงเรียนนะครับได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อที่จะบูรณาการการทำงานร่วมกันในเรื่องของการดูแลทรัพย์สินและการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนโดยโรงเรียนนะครับในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ที่ยังไม่มีกล้องวงจรปิดก็สามารถที่จะขอเงินอุดหนุนนะครับเพื่อที่จะดำเนินการเรื่องดังกล่าวได้แล้วก็ขอให้ทุกโรงเรียนนะครับอย่าทิ้งโรงเรียนต้องช่วยกันสอดส่องดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยในโรงเรียนก่อนนะครับแล้วก็ร่วมกันนะครับกับหน่วยงานอื่นๆในการบูรณาการร่วมกันเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยภายในโรงเรียนให้กับน้องๆนักเรียนนั่นเองครับ
ส่วนที่โรงเรียนต้นพิกุลตำบลวัดอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีร้อยเอกชายชัดวรดีผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 2205 เข้าร่วมประชุมสภาสันติสุขร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในวาระหารือเร่งด่วนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมการรักษาความปลอดภัยครูและนักเรียนรวมถึงสถานศึกษาในช่วงปิดภาคเรียนซึ่งในห้วงอีกไม่กี่สัปดาห์จะเข้าสู่ห้วงของการปิดภาคเรียนรวมถึงภาพข่าวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่หวังสร้างสถานการณ์ให้เกิดความเสียหายต่อบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษาทางส่วนที่เกี่ยวข้องจึงได้ร่วมประชุมหารือวางแผนทางการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์และลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นรวมถึงภัยแทรกซ้อนอื่นๆเช่นปัญหายาเสพติดที่เข้าสู่สถานศึกษาที่จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อน้องๆนักเรียนรวมถึงคนในชุมชนโดยการประชุมในครั้งนี้นะคะก็จะนำแนวทางขยายผลสู่ทุกๆสถานศึกษาทั้งอำเภออีกด้วยค่ะ